โรงเรียนสหมิตรวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ 66 หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านจาน อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ เป็นโรงเรียนเอกชนการกุศล ของกระทรวงสาธารณสุข จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนมีหอพักสำหรับนักเรียนที่อยู่ไกล ไม่สามารถที่ไปกลับได้ ถ้าผู้ปกครองที่สนใจที่จะให้ลูกมาเรียนที่โรงเรียนสหมิตรวิทยา เรามีหอพักสำหรับ เด็กๆที่พักอยู่ที่หอพัก หอพักที่ โรงเรียนจัดให้กับเด็กๆ เรามีพ่อบ้านแม่บ้านที่คอยดูแล เด็กๆ เมื่อโรงเรียนได้รับคำสั่งจากทางราชการ ให้ จัดการเรียนการสอน ในรูปแบบออนไลน์ ก็ โรงเรียนให้คุณครูได้ไปติดตาม ไปเยี่ยมเด็กๆตามหมู่บ้านต่างๆ แล้วคุณครูได้กลับมานำเสนอปัญหาสำหรับเด็กๆนักเรียนที่ ในการเรียนการสอนออนไลน์ เพราะในบางหมู่บ้าน ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มี Wi-Fi ไม่มีคลื่นมือถือ เด็กๆจะต้อง เดินจากหมู่บ้าน ขึ้นไปหาคลื่นมือถืออีก บางหมู่บ้านไกลถึง 5 กิโล บางหมู่บ้านไกลถึง 8 กิโล กว่าจะมีคลื่นมือถือ และไม่มี เพิงเรียนอีก ก็ ต้องขอบคุณ ท่าน ดร.ชินเวชสารศาสตร์ที่ได้ มอบงบประมาณ ในการสร้างเพิงเรียนให้กับเด็กๆ แล้วมีการจัดซื้อ power bank ให้กับนักเรียน ที่จะใช้เป็นแบตสำรองในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ วันนี้ได้ให้คุณครูได้ไปมอบ อุปกรณ์ power bank ให้กับนักเรียน ที่จะใช้ในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง และขอบคุณคุณครู ขอบคุณทุกๆท่านที่ได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือนักเรียนในครั้งนี้ ขอบคุณครับ
ครับตอนนี้เราก็มาถึงเนาะจุดหมายแรกเนาะที่เราจะมอบ power bank ให้กับนักเรียน สิ่งที่จะมอบให้เด็กครั้งนี้ก็เป็น power bank ที่จะไปใช้ใน การ เรียนออนไลน์ต่อไปนะครับ ซึ่งหมู่บ้านที่จะให้เด็กก็คือหมู่บ้านห้วยปุเลยครับหมู่บ้านคือตัวแทนทั้งหมด2คน
Power bank เนี่ยวิธีการใช้ สามารถใช้ได้2เครื่องพร้อมกันนะครับ ก็ใช้ได้เลย ลองดู แต่ว่าเราต้องชาร์จแบตให้เต็มก่อนนะเพราะว่าตอนนี้มันมีแค่3ก็ชาร์จ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับได้เดินทางมาที่หมู่บ้านน้ำสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง ครั้งก่อนเรามาดูเกี่ยวกับปัญหานะครับ แล้วก็จุดนี้เนี่ยเราไม่ได้มานะครับแล้วก็เดินผ่านขี่รถผ่านไปนะเพราะว่าเด็กไม่ได้มาเรียนนะครับ และครั้งนี้เรามาเด็กมี3คนที่มาเรียน และวันนี้ก็นำ power bank นะครับที่ได้รับมาจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ก็เอามามอบให้กับเด็กๆ และในจุดนี้เป็นจุดที่ มีสัญญาณโทรศัพท์อยู่ที่ในหมู่บ้านน้ำสอบนะมันจะมีอยู่2ที่ นะครับ ที่จะเรียนมีจุดที่1แล้วก็มันมีอีกที่หนึ่งนะครับ ที่อยู่บนดอยที่ครั้งก่อนที่เราได้ไปนะครับ แล้วก็บรรยากาศในรอบๆของเรานะครับ ก็จะมี นักเรียนที่มาเรียนแล้วก็หลังคานะครับ ก็ เป็นในลักษณะที่เราเห็นกันนะครับ
วันนี้เราเรียนวิชากันอะไรบ้าง เราเรียนวิชาอะไรครับสุดหล่อ
โอเค
คุณสั่งไว้ ของเรา
นี่ยังเข้าไม่ได้ใช่ไหม
พูดสิ
อ๋อสัญญาณไม่มีใช้ระบบอะ เดี๋ยวเรียกครับ
ทำเป็นคลิปเขียนมัน
นี่มาตรงนี้หมดเลยใช่ไหมคนอื่นไปเรียนที่อื่นมีอยู่ไหมด้านล่างเมื่อกี้เจอไป2 คน 3 คน นะครับ
ไม่ใช่
เด็กๆนะครับ ครั้งก่อนเรามา ครั้งหนึ่งแล้วก็เรามาถึงจุดนี้นะครับ แล้วก็มาดูเด็กๆได้มาเรียน แล้วครั้งนี้ก็อยากมาถามเกี่ยวกับเด็กๆที่มาเรียนไปแล้วเกือบจะ2 เดือนว่าเราได้เจอปัญหาอุปสรรคที่ มันมีมากกว่านะครับ มากกว่าที่เราเคยมาที่ผ่านมานะครับ อยากจะทราบจาก ปากของเด็กๆเองนะครับ ว่าเขามีความรู้สึกหรือว่าเจอปัญหาอะไรไปบ้างนะครับ
ค่ะวันนี้หนูก็จะมาพูดถึง ปัญหาของ พวกเราที่ได้เจอ ในการเรียนออนไลน์ของเรานะคะ ปัญหาที่พวกเราเจอก็คือที่บ้านพวกเราไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ แล้วก็ไฟฟ้ามาไม่ถึงค่ะแล้ว บางครั้งฝนตกหนักพวกเรา ก็ขึ้นมาเรียนออนไลน์ขึ้นดอยทางก็ลำบากค่ะ แล้วก็ บางครั้งอาจจะ มีสัญญาณติดๆขัดๆเข้าเรียนไม่ได้ค่ะ แล้วก็ต้องกลับไปชาร์จแบตบางคนแบตโทรศัพท์ไม่ทนแล้วก็ตอนเที่ยงอะไรพวกนี้ค่ะต้องไป ชาร์จแบตค่ะ ขึ้นมาก็ จะเรียนไม่ทันเพื่อนแล้วก็ไม่ทัน ครูอะไรพวกนี้ค่ะเข้าเรียน
ตชงซาซากจานะเลแบบผสมมาโลรา บะค่าออนไลน์แต่ก็ตะเคมาว่าซะดิแต่ดิเราเริ่มไม่ฮีปานเนี่ยตลอด
ตะกอละแค่น่ะมีอูโตอ่ะ
โอ้โตเนาะ
โทรศัพท์ไฟยาวมีอูโตอ่ะบลอปเตือนนี่ได้นี่เดีย
อ่า
ลาเสียอย่างนี้แม่บากา
อ่า
บาดิสปาหูไปเบดปอกยม
อืม
ตัวสัวไปมันคงไม่จูนี่ แต่มันรู้กูรอแล้วบ้าคอรอไม่อูรอไม่อูเฮรอ
อันนี้ เดี๋ยวนี้ฮีผสมไปกัน
พวกเขาจิกะ ใจกาจิกะ
เดี๋ยวเริ่มเสมอจนได้โจที่จะมาเจอนั่นดิสเปตอะไรก็
ซาลอเลยไม่อู
โอ้ อูดิซาเลยแต่ power bank กันมั้งก็ผสมชัดเดตนี้อะไรเนาะ
ไม่ชาเบเซตะกูลอมฮัลคอชาเตมาละคอเนี่ยไม่อูโรเวนะ
อืม
กว่ามาลัวที่ต่อ เทียนเนี่ยหมอชาไม่อูเซมาลัวแบบเบดกอรอ
อ่า กับเดียวครับ
ปะหาดอสบนี่นะจี ซาเกญอเยซา
Ne chane mo be pato ro ye. Ne u hen ne le mo be wo ne to.
ขณะมารู้ตอนนี้มารู้แล้วกันเด้อไม่มารู้ก็ดูโค
มา โลเดยังมาจากโทรศัพท์สายยาวเดี๋ยวไปดูแล้วมาโล
อะไรถอดแล้วจะไปยอทำที่นี่ไปเนี่ย อันนี้เดี๋ยวก็คือ กิจสกอที่หมอว่า เจอตำรวจบาดีเนี่ยดีนี่ก็คือ มันก็ดูพอดมั้ง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรพิพิธกุลค่ะ เรียนอยู่ที่โรงเรียนสหมิตรวิทยาอยู่ชั้นม.3/1 ค่ะ วันนี้พวกเรามีความยินดีมากเลยค่ะ ที่เห็นคณะคุณครูได้คอยมาเยี่ยมเยียนพวกเราหมู่บ้านน้ำส่ำนะคะ และขอขอบคุณคณะคุณครูและก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่มอบ power bank ให้กับพวกเรานะคะ พวกเราขอสัญญาว่าจะนำสิ่งที่ พวกท่านมอบให้นำไปใช้ในการเรียนออนไลน์ครั้งนี้ให้เกิดประโยชน์
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ได้มอบ power bank ให้กับพวกเรา
หนูก็จะใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อไปข้างหน้าค่ะ
ขอให้ท่านมีความสุข
ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากที่เราได้ลงพื้นที่ติดตามนักเรียนเรียนออนไลน์ที่ผ่านมานะครับ เราได้พบปัญหาหลายๆเรื่อง เช่น สัญญาณโทรศัพท์ ไฟฟ้า การเดินทางหรือ สถานที่เรียนก็ตามนะครับ ทีมงานนะครับได้กลับมานำเสนอ ปัญหาต่างๆให้กับ ทางโรงเรียนและ หาแนวทางในการแก้ปัญหา ซึ่งเรามีข้อสรุปก็คือจัดหา แบตสำรองให้กับนักเรียนหรือ power bank เพื่อให้นักเรียนได้มีแบตสำรองในการชาร์จโทรศัพท์ โรงเรียนสหมิตรวิทยาขอบคุณทีมงานที่ลงพื้นที่ในการติดตามนักเรียน ขอบคุณครูโรงเรียนสหมิตรวิทยา และก็ขอบคุณผู้สนับสนุนในการจัดหา และก็แก้ไขปัญหาร่วมกันในครั้งนี้ สุดท้ายก็ขอให้ท่านที่มีส่วนร่วมได้มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสำเร็จในชีวิต และขอให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน ก็ขอพระเจ้าอวยพรครับ ขอบคุณครับ